สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิธี นำเสนอการ กรอกข้อมูล หรือว่าระบบกรอกคะแนนการอ่านเขียน นะซึ่งจะเป็นการกรอกคะแนนของการ สอบครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ คุณครูจะได้รับลิงก์ซึ่งเป็นลิงก์หน้าสารบัญตัวนี้นะครับผ่านทางระบบไลน์ของโรงเรียน นะครับซึ่งถ้าเข้ามาดูเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี คล้ายๆการกรอกปพนะครับมันก็จะมีเป็น ห้อง ของชั้นนะครับของแต่ละห้องนะครับซึ่งครู ที่เป็นคนคุมสอบหรือณที่นี้น่าจะเป็นครูประจำชั้นก็จะเป็นคนกรอกเข้าไป คลิกลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะกรอก คะแนนสอบนะครับทีนี้ถามว่า ในบริบทมีอะไรบ้างนะครับก็คืออันแรกเลยคือว่ามันจะมี สรุปทั้งโรงเรียนครับถ้าคุณครูทำเสร็จนะครับจะเจอจะมีอะไรบ้างที่ถ้าเราคลิกสรุปทั้งโรงเรียนนะครับ ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ จะต้องกรอกเข้า ระบบ EMS นะครับโดยผู้รับผิดชอบนะครับ หากว่าคุณครูแต่ละชั้น หรือแต่ละห้องสอบเสร็จแล้วกรอกข้อมูลครับตัวเลขนี้จะสรุปอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่จะลงเข้าไปในระบบเนี่ย ก็จะเป็นนะครับ บรรทัดที่เขียนว่า1นะครับ2นะครับซึ่งเป็นรวม ระบบ EMS จะไม่ให้แยกเป็นห้องนะครับจะลงเป็นรวม นะครับ4 5 ก็คือบรรทัดเนี้ยคุณครูที่รับผิดชอบในการอัปเดตกับระบบ EMS ก็จะเอาข้อมูลไปลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็นสรุปนะครับของฝั่ง ถ้าหากว่าทุกคนลงเสร็จนะครับ ข้อมูลสรุปจะเสร็จนะครับ นี้อีกข้างหนึ่งก็เป็นสรุปเพื่อวิเคราะห์ข้อสอบครับอันนี้เหมือนกันนะครับก็คือหลังจากที่คุณครูลงเสร็จนะครับ การสรุปนะครับ ของแต่ละชั้นเรียนนะครับก็จะเสร็จนะครับยกตัวอย่างในกรณีนี้ก็คือว่าเป็นของป.3 นะครับก็จะแยกเป็นห้องนะครับป.1 นะครับ คะแนนก็จะโชว์อัตโนมัติเลยครับคุณครูจะแก้ไม่ได้นะครับ ในชีตนี้นะครับเพราะว่าผมล็อกไว้นะครับ ไม่สามารถแก้ได้นะครับ จะโชว์อย่างเดียวแล้วก็สั่งพิมพ์ได้นะครับแต่ว่า ข้อมูลที่จะเอาไปใช้งานก็คือข้อมูล มันเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบเป็นข้อนะครับ ว่า แต่ละข้อเนี่ยเด็ก ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อจะเอาไปประกอบการทำ หรือพัฒนาการจัดการเรียนการสอนครับเพื่อแก้ปัญหาจุดอ่อนของเด็ก นะอันนี้ก็จะสรุปตัวเลขอัตโนมัติเหมือนกันนะครับอันนี้คือในฝั่งของสรุปเพื่อวิเคราะห์ข้อสอบนะครับแต่ทีนี้ถามว่าครูต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ยกตัวอย่างนะว่าถ้าเป็นป.1 นะครับคุณครูชั้นป.1/1 ครับคลิกเข้าไปนะครับ มันจะปีมาที่หน้าตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้ถ้าตั้งค่านี้ก็คือตัวนี้ผมไม่ได้ล็อกไว้นะครับ เราก็มาเลือกนะครับ ว่าวันที่สอบนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นจัดให้สอบในวันที่ 23 ก็เลือกไปเดือนที่สอบนะครับกรรมการคุมสอบนะครับอันนี้ถ้าเป็นครูประจำชั้นก็เลือกนะครับ คือครูผู้สอนภาษาไทย อันนี้ก็ต้องเลือกด้วยนะหัวหน้าโครงการอ่านเขียนนะครับ อันนี้ก็แต่ละโรงเรียนอาจจะต่างกันออกไป อันนี้ผม fix ครับครูประจำชั้นหัวหน้าวิชาการแล้วก็ รองผู้อำนวยการแล้วก็ ผู้บริหารนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์ไปที่ข้อสอบนะครับ อันนี้คือสำหรับป .1 นะครับ ก็คือจะเป็นลิงก์ นะครับลิงก์คู่มือสำหรับการเรียนสอบนะครับ นี่ผมสร้างขึ้นลิงก์ QR code นะครับ เพื่อที่จะ สามารถเข้าไปหาข้อสอบได้ นะครับ นี้ถามว่าครูต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็มาที่บันทึกคะแนนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ข้อสอบ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเราไปคลิกลิงก์ที่ข้อสอบนะครับ ในจุดนี้ นะครับ มันก็จะลิงก์มาที่ข้อสอบนะครับ เด็กก็จะมีข้อสอบคุณครูอย่างที่บอกครับ ก็คือตัวนี้คือมีทั้งหมดอยู่10คำนะครับ ให้นักเรียน อ่านพยัญชนะนะครับ แล้วครูให้คะแนนนะครับก็เมื่อเรียนอ่านว่านักเรียนตอบถูกครูก็พิมพ์ตรงนี้1นะครับ ผิดก็0นะครับ สมมุตินะครับ นี่ก็1นะครับ ถ้าถูกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผิด0นะครับ1นะครับ1 1นะครับยกตัวอย่างนะครับ1นะครับ 0สมมุตินะครับ นี่ก็สมมติว่า1นะครับ1นะครับ1 1อย่า โทษทีโอเค อันนี้ข้อละ2คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้น1 1ยังไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าเด็กได้เต็มนะครับ ก็คือ2นะครับ2นะครับ2สมมุตินะครับ เนี่ยการตัดสินก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ0 1 0 1 1 1 0สมมุตินะครับ1 1นะครับ1นะครับ อันนี้ต้องว่าได้2นะครับ ยกตัวอย่างนะครับว่าเด็กทำได้ อันนี้อาจจะได้แค่1นะครับ อันนี้2อันนี้อาจจะ0นะครับ อันนี้ก็จะเป็น2 6 7 คะแนนรวมกันได้14นะครับ ตรงนี้ได้7ก็ถือว่าดีนะครับ นี่มันก็จะตัดสินระดับคุณภาพออกมานะครับ นี่ถ้าคนที่2นะครับ สมมุติว่าคนที่2ตรงนี้ได้1นะครับ 0 สมมุติว่าได้0นี้ผมจะจำลองว่าถ้ามันมีการ นะครับ สมมตินะครับว่า ตรงนี้ได้คะแนน เท่ากันนะครับ สมมติว่าได้คะแนนเท่ากันนะครับ อันนี้ได้1ทุกอัน นะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณครูกรอกแค่นี้นะครับ สิ่งที่จะมาโชว์คืออะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าณตอนนี้มีปรับปรุง1คนนะครับ มันก็จะมารวมอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าคือปรับปรุงนะครับของช่องสำหรับครูนะครับคือเลขที่2นะครับ อันนี้คือ ตัวนี้ครูไม่ต้องพิมพ์นะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้คือเลขที่2ปรับปรุงด้านการอ่านชื่อเนี่ยนี่พิมพ์ให้นะครับ นี่คุณครูต้องทำอะไรก็มากรอกว่าข้อคิดเห็นของคุณครูมีอะไรบ้าง นะครับ ก็พิมพ์ข้อคิดเห็นของไปในแต่ละด้านนะครับ ว่าเจออะไรบ้างจะแก้ไขปัญหาอะไรปัญหาที่เกิดขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือสำหรับ ของ คุณครูประจำชั้น นะครับที่สอบอันนี้ยกตัวอย่างของห้องป.1/1 นะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ นี่จะเห็นว่าพอเรามาดู นะครับ การวิเคราะห์ทางโรงเรียนนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ป.1 ใช่ไหมครับ อันนี้คะแนนก็จะโชว์ขึ้นอัตโนมัตินะครับ ก็จะโยงกันไปทั้งหมดนะครับผม ถ้าเรามองที่ EMS นะครับ ระบบ EMS สรุปเพื่อใช้สำหรับ EMS นะครับเขียนว่าป.1/1 นะครับ ก็จะเป็นการ สรุปนะครับที่ นะครับจะเห็นว่ามีการปรับปรุงนะครับ ด้าน การอ่านนะครับ1คนอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ตรงเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ นี้ผมยกตัวอย่างถ้าเป็นป.6 สมมุตินะครับป.6/4 นะครับ นะครับ นี่ก็คือลงคุณครูต้องไปลง วันที่นี่เป็น23ครับ โอเคครับอย่างอื่นก็ลงครับที่ผมว่างไว้คือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครูผู้สอนภาษาไทยผมยังไม่ทราบครับคุณครูเลือกเองนะครับ อันนี้ก็มาบันทึกนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้การอ่านออกเสียงนะครับอ่านถูกต้องอ่ะถ้าคนนี้ นะครับมีการสะกดบางคำผิดเดี๋ยวผมไปแก้นะครับตาม นะครับสมมุติว่าคะแนนเต็ม10คนนี้ได้6นะครับ คะแนนเต็ม5คนนี้ได้4นะครับ คนนี้ได้4นะครับ คนนี้ได้5นะครับ อันนี้ก็มันก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้สำคัญครับอันนี้เป็นข้อสอบด้านการอ่านรู้เรื่องนะครับ อันนี้คุณครูแค่พิมพ์ว่าเด็กคนนี้ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ คนนี้ขอไข่นะครับ นี่งองู ขอไข่ กอไก่ งองู ผมยกตัวอย่างครับอันไหนที่มันถูกเนี่ยระบบจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ครับ กอไก่ นะครับคอควาย กอไข่ กอไก่ งองู กอไก่ กอไก่สมมุตินะครับอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับ ครูไม่ต้องอะไรนะครับแค่พิมพ์คำตอบเด็กเข้าไปนะครับ คอควาย คอควาย กอไก่ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คะแนนก็จะตัดคะแนนเต็ม20นะครับก็จะตัดอัตโนมัตินะครับอันนี้อ่านนะครับ อันนี้ได้5ได้เต็มนะครับสมมุติอันนี้ได้10อันนี้ได้3 2 3ยกตัวอย่างครับ นี่ก็จะตัดคะแนนออกมานะครับว่าการเขียนเนี่ย23เต็ม32อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันนะครับก็คือ นะครับมันก็จะนับให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะนับให้ อัตโนมัติเลยครับ สมมติว่าถ้ามีคนที่ต้องแก้ไขนะครับสมมุตินะครับ อันนี้ได้1 1 1 1สมมุตินะครับ นี่เลือกกอไก่ทั้งหมด นะครับ 1 1 1 1 1 ตัวอย่างนะครับแสดงว่าตัวนี้มีปรับปรุงนะครับคนที่ปรับปรุงก็จะขึ้นชื่ออัตโนมัตินะครับ มือนะครับก็จะเห็นว่ามีปรับปรุง111นะครับ ต้องการ คุณครูก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ว่าลงจนเสร็จนะครับคุณครูก็หลังจากนั้นก็มีหน้าที่แค่สั่งปริ้นนะครับ ปริ้นก็นี่เลยครับคลิกมาเป็น current sheet นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ แล้วก็สั่งปริ้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าไม่ต้องทำอะไรมากครับทุกอย่าง นะครับข้อดีคืออะไรลูกข้อดีก็คือว่าเมื่อเราทำเสร็จนะครับคุณครูสามารถไปวิเคราะห์ข้อสอบคลิกไปแล้วก็ดูการวิเคราะห์ของแต่ละระดับชั้น นี่เป็นตัวอย่างก็หวังว่าเราจะพยายามผมจะทำขึ้นมาเพื่อให้คุณ หนึ่งเนี่ยมีความแม่นยำ นะครับลดความผิดพลาดเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็สามารถเอาผลเนี่ยไปช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการอ่าน และการเขียนของเด็ก ที่คุณครูสอน ในแต่ละ ชั้น นะครับในวิชาภาษาไทยได้นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับอันนี้ผม ตั้งใจทำมานานแล้วนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้มาทำจริงจัง ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ทำ จนสำเร็จแล้วระบบเสถียรแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับในการจัดการสอบ นะครับและกรอกคะแนนในการอ่านเขียนซึ่งจะต้องทำให้เสร็จ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับต่อไปขอบคุณมากครับ ครับอันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมนะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะครับว่า ในกรณีที่ นะครับ ในกรณีที่ทาง เมื่อกี้นะครับคือถ้าในห้องนะครับมีเด็กพิเศษนะครับสมมติว่าเลขที่1สมมุตินะครับสมมุติเฉยๆครับคนเนี้ยเป็นเด็กพิเศษนะครับซึ่ง จริงๆแล้วหลายๆโรงเรียนเขาจะมีการเอาเด็กไป โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้คุณหมอประเมินแล้วก็ว่าเป็นเด็กพิเศษแต่เนื่องด้วยว่าการที่จะระบุว่าเด็กคนไหนเป็นเด็กพิเศษผู้ปกครองต้องยินยอมด้วยนะครับแต่โรงเรียนเราอาจจะไม่มีแต่ถ้ามีนะครับ ก็จะต้องคลิกนะครับแค่ตรงนี้นะครับเมื่อคลิกก็จะเห็นว่า นะครับมันจะไม่นับนะครับ ว่าการปรับปรุงเท่าไหร่เพราะว่าวิธีการกรอกในระบบ EMS เนี่ยจะไม่เอานำเด็กพิเศษ มากรอกนะครับมันก็จะ ไม่นับ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้ามันมีเด็กลาเอาเด็กย้ายนะครับสมมุติว่าเลขที่5ย้ายยังว่าเลขที่2ย้ายนะครับต้องทำยังไง นะครับก็แค่ลบเลขที่ออกนะครับ นะครับ ก็คือแค่เอาเลขที่ออกนะครับแค่นั้นแต่ชื่อเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ลบนะเพราะว่าผมตั้งล็อกไว้นะครับ แต่ผมจะเปิดให้ เพราะฉะนั้น 2 อย่างนี้ก็จะไม่ถูกนำมานับในการรายงานเข้าไปในระบบ EMS นะครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนะครับ ของระบบกรอกคะแนนขอบนะครับ ก็ขอบคุณมากครับนะย้ำนะครับว่าถ้ามีเด็กพิเศษนะไม่คลิกนะครับ มันจะไม่นับนะครับ แล้วถ้ามีเด็กย้ายนะครับเลขที่ใดเลขที่หนึ่งก็ให้ลบเลขที่แค่นั้นนะครับผมครับขอบคุณมากครับ